Next station
อ่ะ
บางบัว
ถึงแล้วถึงแล้ว
บางบัว
ที่นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ด ๆ ด้วยนะ
บุตร นายณัฐวุฒิ นาน้ำเชี่ยว ปวช สาม สาขาดิจิทัลกราฟิก
เอ่อ ที่อยู่ตรงนั้นปะ เคยกินอยู่นะ
แบงค์ นายบุญญฤทธิ์ ดวงอาจ ปวช สาม สาขาดิจิทัลกราฟิก
พวกแกดดูนู่นดิ
เอก นายธีรวัตร แดงโชติ ปวช สาม สาขาดิจิทัลกราฟิก
เฮ้ย เสียงอะไรอะไปดูกัน นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไปเนี่ยอะไรเนี่ย
อะชึบเจ้านั่นคือปีศาจบัว
แมวพูดได้
เจ้านั่นคือปีศาจบัว ปีศาจบัวมันจะดูดความเจริญของผู้คนไปเป็นพลังของมัน และบริเวณอื่นก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ถ้าใช้นี่ พวกนายก็จะชนะมันได้
ใช้เจ้านี่สินะ พวกเรา แปลงร่าง
แปลงร่าง
พวกมันไปยังสถานที่ต่างๆแล้ว พวกนายต้องตามไปจัดการนะ
วัดบางบัว เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมคลองบางบัว เป็นวัดที่มีลักษณะเด่นคือวัดสีชมพู
จะไปไหน
บ้านบางเขน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงสิ่งของและความเป็นมาในสมัยรัชกาลที่ เก้า
อาจารย์เอ๋
ตลาดนัดเคหะบางบัว เป็นตลาดนัดที่เด่นเรื่องของมือสองที่มักจะมีของราคาถูกและดีขายอยู่
นี่แน่
ย่า
เจดีย์มหาธาตุ เป็นเจดีย์ของวัดพระศรีมหาธาตุมักใช้ในการปฏิบัติธรรม
อะไรเนี่ย
ถ้าอยากจะกำจัดเจ้านั่น จะต้องใช้ความสามัคคี
ต้องใช้เจ้านั้นแล้วล่ะ
ต้องใช้เจ้านั่นแล้วแหละ
ชุมชนสามัคคีร่วมใจ เป็นหนึ่งในชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองบางบัว